จะเหลือพวกไข่หอยแครงปูม้าค่ะ
อันนี้อันลองแอบเข้ามาขายนะบีทเนาะ
รวมได้เลย
เอาน้องบีทเราแอบเข้ามาขาย
แอบไปบอกเขานะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงคลิปเพื่อตามจับมือหนูอีก ไม่ได้
ยำสี่ไข่ก็ได้นะครับแซ่บจริงไหม
เชื่อโอ๊ตไม่ได้นะ
เออ ให้ลูกค้าชิมหน่อยแซ่บจริงไหม
อยากได้รสชาติอะไรบอกได้นะ บางทีมันก็ไม่แซ่บ
อ่า ชิมเลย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 อันนี้นี่อุตส่าห์ตามมาไกลออกช่อง
ชิมชิมชิม
เอาออกช่องไปเลยนะโอ้ยกลมหลบโอ้ยให้น้องผู้หญิงชิมหน่อยน้องผู้หญิงชิมหน่อย เป็นไงเป็นไงบอกด้วยเป็นไง
เอาเอารสอะไรบอกได้เดี๋ยว
มันดีแล้ว
มันดีแล้วแซ่บไหมแซ่บไหม
ชอบ
แซ่บไหม
สอนสารเลย
ดูช้อนสารเลย
จริงใช่ไหมฉันก่อนที่แบบ
นี่
친구들이 나보고 변했다고 말을 하며 나를 비웃고 근데 나는 내가 변할 줄은
นี่ลูกค้ายกเสือยกอะไรตามมานั่งกินฝั่งนี้แล้ว
แหมมันแซ่บ
แซ่บไหม
แซ่บ
นัวนะนัวเลยนะ บอกแล้วทำไมปลาร้ามาไม่ถึงร้านเนี่ย
อ่า
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านยำครกจกกีนะ คลิปนี้นะ คลิปนี้นะ เป็นคลิปที่แอบเขามาขายนะ แอบมาขายบนที่เดิมนะ วงเวียนเรือใบนะนี่นะ นี่ น้องบีททำไมมานี่อ่ะวันเนี้ยมาทำไมมาตรงนี้อะ
วันนี้มามา
แอบ
มาเป็นเพื่อน
กุ้งเต้น แอบเข้ามาเหรอหนู
ใช่
ฮะ
มาเป็นเพื่อน
เพื่อนใคร
มาเป็นเพื่อน อ่าพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันนี่แหละ
อ๋อ
หนูน่าจะเป็นต่อตูดเขาเนาะ
นี่ ใช่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
แม่เหมือนโดดเดี่ยวเดียวดายอีกทีเนี้ย
ยำโคกนี้ไปก่อน
ได้
อันนี้หนูแอบเข้ามาเปล่า
ฮะ
แอบเขาเข้ามาเหรอตรงเนี้ย
จะไปบอกเขาว่าแอบก็ดูดิเต็มไปหมด
เอาเอาลงยังมาบังอีก นี่
วันนี้มาเก็บโจทย์
โต๊ะไปเอาโต๊ะมาวางสิ นี่ มาถึงจอดปุ๊บก็ได้ขายปั๊บเลย
เลิศบัลลา
เลิศปะล่ะ <laughs> ยำเลยดีครับ
ได้ เหลือพวกไข่หอยแครงปูม้าค่ะ
อันนี้อันลองแอบเข้ามาขายนะบีทนะ
รวมได้เลย
ฮะน้องบีทเราแอบเข้ามาขาย
ค่ะ เจ็บไปบอกเขานะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงคลิปก็ตามจับกีหนูอีก ไม่ได้
ย้ำฟรีไข่ก็ได้นะครับ
เอาลูกค้ารวมด้วยกันจะได้เดี๋ยวหนูคิดราคา
ลิ้นราคาพิเศษให้นะคะ
นี่ลูกค้าบอกมีอะไร ก็เอาไปเลย
ของตัวเองยำอะไรนะคะ มาละหมูยอไข่แดงปูม้า
พี่หนุ่มก็เลยกลายเป็นคนขายของไปด้วยนะ
ใช่ ตามรุ่นเลขกับหนูนี่แหละ พรุ่งนี้เจอกัน FC หกโมง
หกโมงไลฟ์สดนะพรุ่งนี้นะ
หกโมงไลฟ์สดแจกของนะคะ
แจกของสองรางวัลนะครับ น้องบีทแจกเองนะ
แจกเองกับมือ
เข้าดูไลฟ์สดช่องไหน
หนุ่มเมืองชล Channel
YouTube นะครับ แล้วมาลุ้นกันว่าใครจะได้อะไร เขาไปกดติดตามไว้ก็ได้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาไลฟ์สดเผื่อได้ของรางวัล ทาง YouTube นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้หกโมงไลฟ์สดแจกของ
หกโมงเช้าเหรอ
หกโมงเย็นครับ
โอ้โหหกโมงเช้า
หกโมงเช้าผมยังไม่ตื่นครับ
เจ๊แหงอยู่ ต้องถามใหม่เนี่ยลืมแล้วว่าใส่อะไร แกง
เออ
เอาเอาน้ำตาลให้หน่อยหนูตาลที่หมดแล้ว
นะทุลักทุเลนะชีวิต นี่ อย่าลืมนะพรุ่งนี้หกโมงเย็นนะสิบแปดนาฬิกาพบกันนะ ไลฟ์สด ทางช่องหนุ่มเมืองชลชาแนลนะ น้องบีทมีของรางวัลสอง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 รางวัลเนาะ
สองรางวัลแจกค่ะ
นี่เดี๋ยวน้องบีทจะมีคำถามในไลฟ์สดพรุ่งนี้นะครับ
ได้ขาโอเคเอา
แต่นี่กลายมาเป็นสูตรดั้งเดิมแล้วนะคะเพราะว่าน้ำตาลปั่นละหมด
ตอนปั่นหมดกลับมาใช้สูตรดั้งเดิมนะ
ตอนนี้เขาหมดหมดแล้วเดี๋ยวไปเขาก็
ลมเย็นมาก
ขายต้องทำอะไรสักอย่างเสียดายเนาะเขาไล่ที่เราก่อน
อ่า
ไม่งั้นเราก็คงเป็นมหาเศรษฐีไม่ค้าขายยำหนูเอาอ่าข้าวอ่าข้าวโพดกับหนู จะจะปรุงพระชนนะคะ หมูยอไข่แดง มาค่ะ มานะคะ
หมูย่อไข่แดงปูมานะ อันนี้มาเก็บ เก็บหล่นนะ สุดท้ายนะพี่นะ
เก็บตกเก็บตก
เก็บตกเก็บตดไม่เก็บหล่น
เพราะวันนี้ขายมาแล้วเหนื่อยทั้งวันแต่
เหนื่อยทั้งวันละ
เรามีเพื่อนมาด้วยเราก็ happy
อะไรนะ
เรามีเพื่อนมาด้วยเราก็ happy ดีกว่าเรามาโดนจับคนเดียว
อย่างน้อยๆก็มีคนไปไปนั่งเป็นเพื่อนเนาะ
ใช่
โอ้ดูคนในร้าน
อย่างน้อยยังมีบ้านกุ้งเต้น
น้องโอต้องเป็นพิสิทธิ์นะคะว่าเจ๊กีกินรับป๊อกไปแล้ว อยากดูเต้นไหมคะ เดี๋ยวเต้นให้ดูนะ
นี่เจ๊กี้อยากเต้นอีกแล้ว
กำลังปิ้งอยู่ อยากจริงเหรอเอาโอ๊ตโอ๊ตคนลิ้นยังอยู่คงกระพัน กินแล้ว โอเคไหมลูก
ขายเก็บตกนะ ของเหลือนิดหน่อยนะ ดีกว่าจะกลับไปนอนตีพุงอยู่บ้านนะหนูนะ
ตีพุงหรือตีไข่คะ
อ้าวนี่มะม่วงหมดแล้วเหรอ
อ่ะ
มะม่วงหมดแล้วอ๋อใส่เป็นข้าวโพดแทน
มะม่วงหมด ใช่
บอกลูกค้าหรือยังล่ะ
บอกแล้วค่ะ ไม่บอกเดี๋ยวสับกีนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบบาทพอลูก เก๋ๆขายไปเถอะ
ขายไปเถอะมาอีกแล้วลูกค้ามาอีกแล้วเห็นไหม เห็นไหมด้านนู้นขวามือยำไปจ้า
อ่า ยำไหมคะยำไหมคะเสียงกิ๊กหนูไหมของตัวเองปลาร้าเนาะ
ปลาร้าดิไม่ปลาร้ามาไม่ถึงร้านเนี้ย
เออเลิศ
เจ๊งทำไมปลาร้ามาไม่ถึงจัดปลาร้าเลยเนาะ
ปลาร้าใช่ไหม
ปลาร้า
บางทีเขาบอกมาไม่ถึงอะ
ถ้าไม่ปลาร้ามาไม่ถึงจกกีครับ
เอาโอเคนะ
เพราะว่า
อันนี้เรื่องจริงนะ
มันจะเหมือนยำทั่วๆไปถ้ากินแล้วอะ
หลายช่อง confirm แล้ว
ตัวปลอม ตัวปลอมเลย
ตัวปลอม
ยืนหนึ่งชลบุรี
แต่ถ้ากินยำจกกีต้องมีมีปลาร้า
ได้ได้ได้โอเค
แล้วคุณจะบอกว่าลืมไม่ลง
อ้าวแล้วอย่างนี้ถ้าสมมติว่าถ้าติดใจแล้วจะมาเจออีกทีได้ที่ไหนอะ
ตามเพจเลยยำครกจกกี
อ้าวแล้วหมายถึงว่าไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ประจำเหรอครับ
เนี่ยอยู่ซอกนี้
อยู่
แล้วไปแอบอยู่
อ๋อพอดีว่าผมขับรถผ่านมาแล้วเห็นชุดแป๊บแป๊บเขาแป๊บแป๊บผมก็เลยขับตามมาเนี่ย
นี่เป็นไง
นึกว่ามีงานอะไรที่ไหนบอกที่ไหนได้วนเวียนเสาร์
เอ ก
อ่ะ
เลิศมาก
งั้นเต้นชุดหนึ่งชุดหนึ่งชุดหนึ่ง
ฉันให้เยอะแน่กล่องเนี้ย
ผมก็นึกว่าหางเครื่องที่ไหนนึกว่าเขามีคอนเสิร์ตอะไร
ได้กล่องนี้ไหม
ไม่มี
หรือว่ากล่อง
ฮะไปกล่อง
คือกล่องนี้รถตามมาหา
กล่องใหญ่กล่องใหญ่ มีอะไรเราก็แถมไปเลยที่ค่ะ
มีอะไรก็ใส่ไปเลยนะ ลูกค้าจะเอายกร้านไม่มีแล้วนะครับ ไม่พอแล้วนะ มีอะไรก็จัดไปเลยนะเจ๊นะ
ติดตาม อ่าคลิปใน YouTube ด้วยนะจ๊ะ
ชื่อว่าอะไรครับ
ยำครกจกกี search ไปเลยเจอทุกช่อง
เอาไม่หนุ่มเมืองชล Channel อ่ะ
แล้วก็หนุ่มเมืองชล Channel
search ก่อนหนุ่มเมืองชล Channel เลยครับ
ก็เจอแต่มีคลิปพี่เลยพี่ก็ลงแต่คลิปหนูคนเดียว
หนุ่มเมืองชล Channel
เออ
ลองลอง
ลองดูลองดูเดี๋ยวพรุ่งนี้มีไลฟ์สดแจกของ
ได้
หกโมง
เออ
เย็นด้วยนะพี่
หกโมงเย็น
ต้องระบุหกโมงเย็นเลยนะ
กระดิ่งไว้เลยครับ
ได้
จะได้ไม่พลาด
เลิศ
เราไลฟ์สดสักสิบนาทีแล้วค่อยเล่นเกมนะ
ไม่ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงแล้วเล่นเกม
อันนี้พี่
รอลิง
พี่ตามติดชีวิตไอ้
จกกีเลยอ่า
จบดีเลยนะ เปิดมาได้ก็เจอเลย
ใช่ไหม
เปิด
ได้ได้
กดกระดิ่งไว้เลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีเกมให้เล่น
ได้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 
ถ้าได้ของรางวัลก็มารับที่นี่ก็ได้หรือเขาจะส่งให้ที่บ้านเลย
เดี๋ยวมารับเองดีกว่า
นะ
เลิศ
จากจากผมมารับผมด้วย
เอ
อ่า
อ
ฝากกด subscribe ไว้เลยนะครับ
วันนี้แหละ วันนี้ต้องอร่อยนะ
ได้ครับ
ถ้าวันนี้เจ๊กีตำไม่อร่อย พรุ่งนี้เจ๊กีได้รับตีนแน่ๆ ลูกค้าบอกว่า นี่
มันอยู่นี่
เอาไปกิน เก่ง
นี่โดนไปสองป๊อกแรงการเปลี่ยน
ย่างหนูจะไปเติมอีกอยู่ หนูต้องไปเติม ร้านมันอยู่ไหนวะ เก่งอ่ะ
หกโมงอย่าลืมนะครับหกโมงเขามีของแจกสองรางวัล
ได้ ได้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 เอาเป็นเกมเหรอพี่
กล่องไงดีหนูเอากล่อง
ใช่เขาจะถามคำถามอะไรสักอย่างเลยแหละ
เอ๊ะขำว่ะมีหลายช่องนะ ดูได้
อันนี้ไหนจบ
แต่ช่องที่อยู่กับเราก็คือ หนุ่มเมืองชล Channel
นี่
ตามติดเลยใช่ไหมพี่
ตามติดชีวิตทุกวันต้อง follow ไว้
นี่ นี่
อยากดูอะไรแปลกๆ ต้อง follow หนุ่มเมืองชล
อ่า
Channel
อยู่เมืองชลนี่คือเกี่ยวอะไรพี่แบบของกินอะไรเงี้ย
อาหารการกินก็ลอ่งเลือกดูร้านเจ๊เบียร์โคตรระยำอะไรผมให้ถ่ายหมดแหละ
ใช
อ๋อทุกอย่างเลยใช่ไหม
เกี่ยวกับยำของกินอะไรพวกเนี้ย
เจ๋วเลยพี่
ร้านดัง ๆ ก็ไปถ่าย
ร้านดัง ๆ ก็ไปถ่ายครับ
แต่ไม่ถ่ายร้านตัวเอง ไหนบอส แย่ง
Subscribe ไปเลยพรุ่งนี้เล่นเกมกันเลย
ต้องให้เขาชิมเองนะ
อย่าลืมกระดิ่งนะครับ เดี๋ยวไม่ไม่แจ้งเตือนนะเวลาไลฟ์สดอ่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ
จับมาเจอครับผม
ไม่เอาหอมแดงเนาะ
กดกระดิ่งกดท้ายไปเลย
เอาเผื่อได้ของรางวัล
ไอ้ที่ว่าจับรางวัลนี่ช่องพี่ใช่ไหม
ใช่ในช่องนี้เลยพรุ่งนี้
ใช่ อ๋อช่องพี่เลยโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้หกโมงก็แจ้งเตือนครับ
เอาจัดไป
นี่อันนี้เราได้ผู้เล่น สนุกไปอีกสองคนนี่นะ นี่ พี่สองคนนี้นะ
ครับผม
นี่กด subscribe แล้วด้วย
ครับผม
ไหนดูดูดู
รับรางวัลอะไรได้ไหมกดแล้ว
ดู นี่ไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ล็อกไว้ให้
รับรางวัลได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้อะ
เออ
นี่ อันนี้เป็นยำ มีอะไรก็ใส่ไป
เอายำรวมมิตร
รวมมิตรทะเล
รวมมิตรทะเล
ปรุงลงไป
ตัวเองนั่งฝั่งไหนฝั่งนู้นเหรอ
แล้วผม
นั่งฝั่งนู้นเหรอ
เปล่าผมผมซักผ้าไงแล้ววันนี้ผมมาบนมหาลัยกิน
โอ
ผม้ก็มาเจอพี่พอดี
แล้วมาเจอ แล้วมาเจออะไรแปลกๆใช่ไหม
ชุดมันแสบตาเลย
สีแป๊บแป๊บแป๊บก็เลย
มันก็
เออ
ตาม
ใช่แล้วก็ชุดหางเครื่องไงมันกระทบไฟมันก็เลยแยงเข้ามาในตัว
อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงเรื่องจริง
ไม่
ขับตามแต่วนเวียนแล้ว
ไม่ ไม่ หนูว่าเขาโกหกเขาเขาเขานึกว่าหนูไปยืนแถวนั้นแน่เลย
พี่ไอ้นี่เรื่องจริง พี่ขับรถมา มามาตีคู่กับกระบะใช่ไหมล่ะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ผมก็นึกว่ามีมีงาน
อ่า
แล้วผมเห็นที่จอดพี่แล้วพี่ก็วนวนวนของพี่อ่ะผมก็เลยบอก
แสดงว่าเห็นจริง
อ้าวเห็นจริงผมตามมาตั้งแต่วงเวียนแล้วไง
วงเวียนด้วยเลยเหรอ
ใช่ก็ขับตามมา
ตัวอะไรวะ
นี่ แค่ชุดก็แซ่บแล้วนะ
อืมอืม
ชิมยังโอ๊ตชิมยัง
ยังยังไม่เปิดให้ชิม
แล้วพลาสติกไปไหนอะ
อะไร
แล้วพลาสติกอะ
อยู่หน้า มันจะได้ไปง่ายๆ มันจะได้ไปง่ายๆเข้าใจไหม
ไม่เอาของลงเยอะเจ็ดนาที
นี่มาอีกแล้วลูกค้า
อืมเป็นไงแล้วเพราะความสวยเราไม่ได้นะคะเพราะความสวยของเรา damage มันแรง
โอ้แนะนำลูกค้าด้วยมีอะไร
ยังไหมคะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพวก
ปลาพลาสติกมาลูกปลาพลาสติก
พวกไข่พวกหอยแครงอะไรอย่าง
ยำกุ้งเต้นก็อร่อยนะคะ ฝั่งนู้น
หรือว่าคุณพี่เอารวมกันก็ได้นะ
โอ้ชิมให้หน่อยค่ะเต้นเนี่ย
อ่า น้องน้องมานี่ก่อนน้องเอาให้ให้ลูกค้าชิมหน่อยแซ่บจริงไหม
กูเชื่อว่าไม่ได้นะทีนี้
เออ ให้ลูกค้าชิมหน่อยแซ่บจริงไหม
อยากได้รสชาติอะไรบอกได้นะ บางทีมันก็ไม่แซ่บ
อ่า ชิมเลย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 อันนี้นี่อุตส่าห์ตามมาไกลออกช่อง
ชิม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  ต้องมั่นใจว่ามันแซ่บเลยถึงจะอร่อย
เอาออกช่องไปเลยนะโอ้ยกลมหลบโอ้ย
โอ้ยทำไมน้ำหกอะ
ให้น้องผู้หญิงชิมหน่อยน้องผู้หญิงชิมหน่อย เป็นไงเป็นไงบอกด้วยเป็นไง
เอาเอารสอะไรบอกได้เลยเจ๊เพิ่มให้เผื่อไม่ชอบ เอาเปรี้ยวหวานเพิ่มไหม
เฮ้ยมันดีแล้ว
มันดีแล้วแซ่บไหม
เอาแล้วเนี่ยแม่ค่ะ
แซ่บไหม แซ่บไหม
ดูช้อนสานเลย
ดูช้อนสารเลย
จริงๆใช่ไหมฉันขอชิมแบบ
นี่
ราดไปเลยไหมคุณพี่
นี่
ได้ค่ะ เออ เลิศราดเลยจ้ะ
นี่ลูกค้ายกเสือยกอะไรตามมานั่งกินฝั่งนี้แล้ว
อ๋อ แม่มันแซ่บ
แซ่บไหม
แซ่บ
นัวนะนัวเลยนะ
ใช่ค่ะ
บอกแล้วทำไมปลาร้ามาไปถึงร้านเนี่ย
อ่าทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ด
นี่
โอ้มจงขี้แตกโอ้กินที่นี่ขี้ที่บ้าน แต่ถ้าไปกินที่บ้านขี้ที่บ้านอย่าโทษร้านนี้นะ
ถามจริงอร่อยไหม
เก่ง
จริงๆนะทำไมปลาร้ามาไม่ถึงร้านเนี่ย
ขอบคุณนะคะ ไว้มาใหม่นะคะ
เดี๋ยวเขาต้องมาเอาของรางวัลอยู่แล้ว
สี่ร้อยบาทพอ
พี่ว่าสองคนเนี้ยเราได้
ครับหอยแครงหมูยอเนาะปลาร้าเนาะ
เท่าไหร่น้องบีทของน้องเขาอะ
สี่ร้อยบาทค่ะปกติขายห้าร้อยสี่ร้อยพอ
จริงปะเนี่ย
จริงๆยอด
ปกติห้าร้อย
เหลืออยู่ตัวเองเหลือนิดหน่อยแต่เขาใส่ไปให้นะคะหอยแครงหมูยอกุ้งเนาะแบบเลิศ
นี่
เผ็ดไหม โอเคเผ็ดแล้ว
นี่นะ ให้ลูกค้าคนไหนชิมนะ ให้ลูกค้าคนไหนชิมนะ ก็ติดใจนะ
ขอบคุณนะคะ
เราพัดก็เอาได้แค่แตะแตะ
อร่อยไหมรอ อันนี้อันนี้ไม่ใช่หน้าม้านะครับ ใช่ไหมกลมกล่อมเลยนะ
เดี๋ยวต้องไปเปิดคลิปแล้วก็ดูกินไปด้วยนะ จะได้อรรถรส
คลิปเดี๋ยวอัพลงพรุ่งนี้คลิปเนี้ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ พี่หนุ่มนะตัก
วัดซักผ้าก็ได้เสียสี่ร้อยครับบอก เรามันเป็นแก๊งวิชาชีพ
รูดครับ
รูดซับ
พี่หนุ่มนะ ให้ใครชิมนะ ก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันนัวมาก
รู้จริงๆใช่ไหมล่ะ
นัวมาก
ไปไปกินเหล้าเปล่ากัน
เอาจริงอะ
จริงจัง จริงจังกระมังถังแตก
เหรอ เอ้ ย
เก๋ไก่สไลเดอร์รูดซับรูดซับ
เฮ้ย
คุณน้ำกระฉูดหรอ ขอบคุณนะคะ บอกแล้วมันเป็นไปที่ของหนูแต่หนูโดนแก
ตรงนี้เป็นที่ของหนูนะนู่นน้องเขาขี่รถมาจอดด้วยเห็นไหมน่ะ เห็นไหมนู่นเขาจอดอยู่นู่นเขาตามมาจากวงเวียนนู่น
หอมแดงมีปะ มีจ้ะ เอามาใส่หน่อย
นี่
เดี๋ยวใส่ข้าวโพดหน่อย
เดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่เมนูนี้นะครับ
ตีพี่นี่สนุกนะคะ
EP นี้สนุกนะบอกเลย
ปวดจี่อ่ะเราเล่น
นะเอ่อความสนุกนะดูได้ในช่อง YouTube เลยนะครับ หนุ่มเมืองชลชาแนลนะ
หนุ่มเมืองชล Channel เท่านั้น
อะไรนะ
เท่านั้น
ฮะ
เท่านั้น
เท่านั้น <laughs> นะความสนุกมีในช่องนี้นะครับ เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะ
แอนป้า
ขอหนึ่งหมื่น sub ไวๆนะ ใกล้จะหนึ่งหมื่น sub แล้วนะครับ โอเชม อร่อยแล้ว ได้เลย
ก็มันรสชาตินี้จะให้พูดว่ายังไง โอเคใช่ไหม ควร โอเคไหม
ใช่ไหม
เลื่อนรถพูดแบบนี้
เลิศรส
ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
นี่ไปแล้ว โอ้
ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามยำครกจกกี
เดี๋ยวพบกันหน่อย
เดี๋ยวพบกันใหม่ในช่องหนุ่มเมืองชล Channel
น้ำวิตตาหวานนะถ่ายคลิปแล้วตาหวานเนี่ยดูตาย เมาอย่างเนี้ย
เล่าปอกนะน่ากลัวมาก
รับป๊อก
นะแต่เราจะเดินตามหาร้านนั้น
ร้านไหน
นางขายอยู่ที่ใด
รอบป๊อกนะ
เจอแน่
โอเค บ๊ายบายครับน้องวิทย์
บ๊ายบาย